บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง พลังแห่งการให้อภัย และพระวจนะของพระเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่สิบแปด ข้อยี่สิบสามถึงข้อสามสิบห้านะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบแปด ข้อยี่สิบสามถึงสามสิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเจ้าองค์หนึ่งทรงประสงค์จะคิดบัญชีกับทาส เมื่อตั้งต้นทำการนั้นแล้ว เขาพาคนหนึ่งซึ่งเป็นหนี้หนึ่งหมื่นตะลันมาเฝ้า ท่านจึงสั่งให้ขายตัว กับทั้งเมียและลูกและบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่นั้นเอามาใช้หนี้ เพราะเขาไม่มีเงินจะใช้หนี้ ทาสลูกหนี้ผู้นั้นจึงกราบลงวิงวอนว่า ข้าแต่ท่านขอโปรดผัดไว้ก่อน แล้วข้าพเจ้าจะใช้หนี้ทั้งสิ้น เจ้าองค์นั้นมีพระทัยเมตตาโปรดยกหนี้ปล่อยตัวเข้าไป แต่ทาสผู้นั้นออกไปพบคนหนึ่ง เป็นเพื่อนทาสด้วยกัน ซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่หนึ่งร้อยเดนาริอัน จึงจับคนนั้นบีบคอว่า จงใช้หนี้ให้ข้า เพื่อนทาสคนนั้นได้กราบลงอ้อนวอนว่า ขอโปรดผัดไว้ก่อนแล้วข้าพเจ้าจะใช้ให้ แต่เขาไม่ยอม จึงนำทาสลูกหนี้นั้นไปจำจองไว้ จนกว่าจะใช้เงินนั้น ฝ่ายพวกเพื่อนทาสเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงพากันสลดใจยิ่งนัก จึงนำเหตุการณ์ทั้งปวงไปกราบทูลเจ้าองค์นั้น ท่านจึงทรงเรียกทาสนั้นมาสั่งว่า ไอ้ข้าชาติชั่ว เราได้โปรดยกหนี้ให้เอ็งหมด เพราะเอ็งได้อ้อนวอนเรา เอ็งควรจะเมตตาเพื่อนทาสด้วยกัน เหมือนเราได้เมตตาเอ็งมิใช่หรือ แล้วเจ้าองค์นั้นกลิ้ว จึงมอบผู้นั้นไว้แก่เจ้าหน้าที่ให้ทรมาน จนกว่าจะใช้หนี้หมด พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงกระทำแก่ท่านทุกคนอย่างนั้น ถ้าหากว่า ท่านแต่ละคนไม่ยกโทษให้แก่พี่น้องของท่านด้วยใจกว้างขวาง คุณผู้ฟังครับ ในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับมิชชันนารีสิบเจ็ดคน ที่ถูกกลุ่มโจรลักพาตัวไป กลุ่มโจรได้ขู่จะฆ่าพวกเขานั่นหมายถึงรวมทั้งเด็กๆด้วย นะครับถ้าหากว่าพวกเขาไม่ได้รับค่าไถ่ตามที่เรียกร้องไป ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามิชชันนารีทั้งหมดถูกปล่อยตัวแล้วก็หนีออกมาได้ เมื่ออยู่ในความปลอดภัยพวกเขาก็ได้ส่งข้อความไปถึงกลุ่มโจรว่า พระเยซูทรงสอนเราด้วยคำพูดและโดยแบบอย่างของพระองค์เองว่าพลังแห่งความรักที่ให้อภัยนั้นเข้มแข็งกว่าความเกลียดชังที่ใช้ความรุนแรงดังนั้นพวกเราจึงขอยกโทษให้พวกคุณ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการให้อภัยนั้นมีพลัง พระองค์ทรงตรัสว่า ถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย นะครับและต่อมาพระองค์ก็ทรงตอบเปโตรว่าเราควรให้อภัยกี่ครั้ง เราไม่ได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้นแต่เจ็ดครั้งคูณด้วยเจ็ดสิบ และที่บนไม้กางเขนพระองค์ทรงสำแดงถึงการอภัย ตามน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อทรงอธิษฐานว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่า เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร คุณผู้ฟังครับ การให้อภัยที่สมบูรณ์จะเป็นที่ประจักษ์เมื่อทั้งสองฝ่ายก้าวสู่การเยียวยาและการคืนดี และแม้การยกโทษจะไม่ได้ลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ตาม หรือความจำเป็นที่จะต้องจัดการกับความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด และอ่อนแออย่างชาญฉลาดแต่การยกโทษจะนำไปสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ อันเป็นพยานถึงความรักและฤทธิอำนาจของพระเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้เราแสวงหาที่จะยกโทษเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดหรือว่าเรื่องใด ที่การยกโทษเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคุณ และ คุณจะไว้วางใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ช่วยคุณยกโทษได้อย่างไรบ้าง มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเยซูเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์เข้าหาผู้ที่จำเป็นได้รับการอภัยจากข้าพระองค์ด้วยเถิด เพื่อให้เป็นคำพยานถึงฤทธิเดช ความประเสริฐและความรักความเมตตาของพระองค์ แล้วก็เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อย่าปล่อยเวลา ผ่านพ้นออกไป อย่าปล่อยให้เราสูญความสัมพันธ์ โกรธกันเพียงไรให้เพียงชั่วคืนอย่ามัวขุ่นเคืองในความรู้สึกขอเพียงอภัยให้กันเพื่อวันที่ดีกลับมา อย่าจดอย่าจำ กับสิ่งเลวร้าย หากสิ่งนั้นทำให้เราไกลห่าง อาจมีบางคราวไม่เห็นตรงกันไม่เป็นดังหวังและดังตั้งใจขอเพียงอภัยให้กันเท่านั้นก็คงเพียงพอ เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดัง เดิม เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดัง เดิม